สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ไก่ไก่แฟนเพลงแฟนหมอลำเริ่มบรรเลงแล้วครับทางด้านเวที วันนี้ทำการแสดงอยู่นี่นะพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจ ไก่ไก่ทำมาได้นะครับ มามวนมาจวดลำเพิ่นนำกัน กำลังเริ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับสำหรับเวที
สุกหลังใส่จักบาทแน่นาง
อืม <coughs> นี่จะเป็นเต้นเต้นขนครับพี่น้องครับ ฝ่ายเต้นขนฝ่าย ฝ่ายเต้นหมอลองหมอลำ <coughs> นี่ คือเฮ็ดกันฝนครับพี่น้องเฮ็ดเป็นคูรัดไว้เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ดินก็ยังซุ่มๆอยู่ เฮ็ดรัดไว้ กันฝนตก เนาะ อ้าวมื้อนี้แม่ครัวได้หยังกินน้อเนาะมื้อนี้เนาะ มัก มักฟักอยู่แล้วครับพี่น้อง
แกงเผ็ด
หึ มื้อนี้เมนูแกงเผ็ดติ
แกงเผ็ดแกงเผ็ดผัก
แกงเผ็ดผักครับเมนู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 คือแกง แกงเผ็ดผักใส่หยัง โอ้ย เสียงเมื่อกี้นี่บ่เสียงงัวน้อยนี่พี่น้อง เสียงไก่ดิ ไอ้แกงใส่ไก่อีกนะครับ
แกงเผ็ดจะได้กินกับขนมจีนเนาะ
ไก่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  มื้อนี้มี ขนมจีนครับพี่น้องครับ สั่งมาจากนอก ขนมประเทศจีน ได้กินขนมนอกมื้อนี้ครับ กินมาแต่วันนี่แหละ ขนมจีน ซึ่งขนมนี้เขาสั่งมาจากนอก
อืมสั่งมาจากจีนนะ
ขนมนอกนี่
อืม
เป็นขนมนอกครับพี่น้องครับ
บ้านนั้นมันคนหลาย ลาวจักเขมรจักนี่มันแยงเนี่ยครับ
อืมน้ำแยง
มันแยงแต่ละครับแยงช่วย อันเล่ากับว่าเล่ากับสุรินทร์กับว่าสุรินทร์
อาหารหลักคือตำบักหุ่งพี่น้อง
อืมน้ำยาต้ม
โคตรโพดบ่
ปลารถตากไว้ว่าเป็นปลารถเอามัดได้เลยบ่
ก็คือมี มาดรถอย่างดี มันจ้องอยู่เด้นั่น จ้องอยู่เด้นั่น เสื้อในก็บ่ใส่โอ้ยมันบ่อยากอายเนาะ มึงเนี่ย อืม นี่ เมนูได้หยังน้อยเนาะ มองแซ่มันมองเหลืองๆนี่
อันนี้บ่
แม่น
มะเขือเกลือเนี่ยบ่
บักฮู้แม่
อ๋อบักฮู้
อืม
แม่น
ผู้มาตำที่สองน่ะแซ่บเพราะที่ได้อันมองมันสุกมัน
ปลารถสตึกว่าปลารถสตึก
แม่น เอาสำหรับเมนูมื้อนี้ก็คือแกงเผ็ดพี่น้องแกงเผ็ดบักฟักใส่ไก่
ตอนนี้แม่ครัวสันก่อน
สิโอ้แต่แม่ครัวกินก่อนแม่ครัวหิว
เดี๋ยวมันลงมาหนึ่ง
พอดีเดี๋ยวน้ำกินกับขนมจีนก็ได้เนาะ
แม่
โอ้เห็ด ยิงนก เที่ยเดียวได้สองตัวพี่น้อง
ยิ่งหลาย
ยิงปืนนัดเดียวได้สองตัว
ยิ่งหลายเที่ยหลายมันเปียงกระสุน
มันเปียงกระสุน ลดหนักน้ำบ่นี่ไหม <coughs> ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สุดยอดสุดยอด เอาเริ่มแดดอีกแล้วพี่น้อง เริ่มแดดออกมาแล้วแดดนี่มันคล้ายๆคือยัง แดดเหลี่ยมๆนี่ไหม คือยังแดดฝน ก็ ขอเขาห่มก่อนพี่น้องเดี๋ยว สิเสียผิว แดดไล่แล้วหั่น เว้ย บ่เห็นผู้ใดอยู่ปากทางนี่ แม่นตรงมันอยู่ปากทางเลี้ยวมาน่ะ นี่ร้านกับข้าวอยู่นี่เห็นแถวไปกินกันหลายอยู่เดะน่ะ เล่งเปงปังเปงปังละ รถบัสว่าสิย้ายมานี่ว่าติมันแก่นบ่ล่ะ <laughs> เวลานี่เวลากำลังเริ่มบรรเลงพี่น้อง ชาร์จเด้อชาร์จเด้อชาร์จเด้อ ไปพุ่นหาหม้องอยู่ยาก
อ๋อ ค่อยๆยาก บ่
อืมน่าเพิ่นเอิ้น
สิมาควักไปอีหยัง
เออ
อยู่ใกล้ๆ
อยากอยู่ใกล้ๆอยากเฟียอยาก
เปียง
จับหันจับนี่ก็มีแฮง
มันจะว่ามันร้อน
<laughs>
เป็นหมู่ข่อยว่าหมู่ข่อยสิอยู่จั่งซี้ได้บ่
น้ำก็
เนี่ยนั่นซั่นนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นว่านั่นอยู่ซั่นนั่นบ่
ควักไปหยัง น้ำก็ตักไปให้อาบแล้ว
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกันมื้อนั้น
ตัดหญ้ามาห้องไว้ร่องไว้อาบอย่างดีพุ่นเด้
อืม
มีอาทิตย์ก็มีงี้นี้บ่มาก็สิอิจฉา
บ่แม่นธรรมดาเด้
อิจฉาในใจนี่เนี่ย <laughs> พู้นน่ะ
อันนี้มัน
พู้นน่ะ
หาง่าย
พู้นน่ะพู้นน่ะเบิ่ง
เออวางแผนเอิ้น
<laughs>
ไปแล้วฟ้าหนองมาดิ
สิงตาเบิ่งแหน่
เมื่อนั้นน่ะ
นี่น้องเลย
โอ้แดดซะนี่ก็เหี่ยแตกเหี่ยแตน
เมื่อนั้นเขาไปเอากบกับเสือหมูน้ำพ่อใหญ่เนาะ ได้หลายอยู่เถ่า
อยู่ไส
ตอนเราเพิ่นเป็นกบเลี้ยงเนาะ
ไม่มีแล้วนอนนะ
พ่อใหญ่
อ๋อ
เราเลี้ยงสามบ่อพุ่นกบหลาย
เขียดอีโมดล่ะได้หลาย
บ่ว่าพื้นเลี้ยงกบนี่ถ้าเราอยู่นาแท้ๆนี่ บ่ต้องไปจั่งซั้นคือปล่อย
เลาขายจั่งใดบุ
เฮ็ด
พ่อใหญ่เราพ่อใหญ่เราอยู่นาไว้นี่แหม
สา
บัดนี้อั่น
เฮ็ดสาครึ่งหนึ่ง
บัดนี้เพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยงสำบายสำบาย
เฮ็ดได้
เอาแต่งานนาไว้
พอแล้วนี่ งานนาแม่น้ำมันหงแล้ว
แล้วก็ต้องโทรบอก
น้ำมันบักหลายเนาะ
แล้วก็ขังผ้าเขียว
เรา
เออก็จั่งซั้นเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ
ผูกผ้าเขียวเป็นตง
เฮ็ดจั่งซั้นน่ะเนาะ
ผูกผ้าเขียวเป็นตงแม่อ้ายแล้วเอาผักบุ้งผักอิหยัง
ไปเอา ไปเอายามใดเทื่อละห้าร้อยนี่
บ่แม่นน้องสาเด้งานนามันมีน้ำบางครั้งหนึ่งอะ
ไปใน
หั้นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นนั้นค่อยเป็นธรรมชาติ
เออ
ไปเอายามใดเทื่อละห้าร้อยห้าร้อยนี่มันหนักเด้
จะไปเลี้ยงใส่หัวอาหาร
มันก็สิ บ่คาวดอกติเนาะ
บ่ครับบ่ครับ
เออ มันเป็นมันธรรมชาตินี่แหม
นี่แหละอัน อันผมสิว่าคือบอกให้เลี้ยงแบบนั้นน่ะ
เด้ ไปเอายามใดก็เทื่อละห้าร้อย <laughs> แย่เด้เอาแกอี
ไรก็ซื้อ
เป็นตา
หม้อ
กบกินบ่ตัวนี้
ไปเอาอยู่แล้วผู้ผู้อันผู้อันอันนั้น
มันสิเป็นกบธรรมชาติเด้อันนี้เป็นกบธรรมชาติดี
เป็นตาให้ไปเอาอยู่แล้วมึงมาเอาดูๆเด้
อืม
ว่าหั้นเขาก็เอาไปให้ห้าร้อยก็สิว่าไปกินทานหายาเขาอีนางพอดี
อล่ะ
ไสแล้วอยู่ไสเดะ
เอาตายแล้วติ
ไป
อืม
หม้อง
พ่อใหญ่อันนั้น
นี่
ย่าเขาอีบูดแม่บักคิด
ตายเด้
อืม
ตายว่าเราออกบ้าน
อืม
โอ้ยสร้างว่า
ข้อยให้ห้าร้อยมื้อนั้นก็ว่าสิไปกินทานพอดี
ไอ้เจ้า
อันว่าเลี้ยงกบเลี้ยงกบอยู่นาติ
อยู่หน้าอยู่หน้า
หน้า
อยู่นะ
โอ้นั่นเลี้ยงแบบนั้นเลี้ยงแบบนั้นน่ะจะจะไปเลี้ยงใส่หัวอาหาร
แม่ เจ้าวิดีโอวิดีโอติ
อืม
เอาเจ้าเสียจักนาที
หั้นมันเน็ตมันหลาย บ่ถึงสิบนาทีก็แล้ว อันนี้บ่สิบเอ็ด
แดดอีกแล้ว
สิบกว่าสิบกว่านาทีสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาที
คุณอย่างนี้ปวดมาแล้วเขาเหมือนหน้ามียืนเท่านี้แล้วพะนะ เป็นหน้าของไปนี่
โอ้
เขาเหมือนหน้าไม่ยืนต้นอยู่เท่านี้แล้วนะ
อะ เออ
แต่มาหยิบดู
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่
เคยกินค่อยกินเปรี้ยงเดี๋ยวมันออกหอนคอ
ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
แซ่บแซ่บ
คนหม้องอยู่หม้องเซาพากันนอนโอ้คักขนาดเลย
มาเยี่ยมยามถามข่าวกันผิวแรงเด้อ
มา
แม่น
มาหา
เดี๋ยว
พ่อพญาอาทิตย์
ยัง
มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องผู้
เออ
แซ่บบ่
อยู่
ครับตีบมาหลังหันน้ำนะครับตีบมาหลังหันน้ำเลย
เอ่อผู้ อยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ไกลเลยก็ขี่เครื่องบินมาครับพี่น้องครับบ่ได้
เชื่อมบักหุ่งกับบักแตงบ่แพง
<laughs>
ยากจักเม็ดเลย <laughs>
บักส้มกับน้ำตาล
มาพ้อกันมื้อแลงครับ
คันพ่อคันเอาคันนั้นคันเอาตีบมาให้พ่อพญาก็ฟาดหางมาทางคอตูมนำพญายุทธนำแหน่เด้อ
อืมอืม ฟาดหางยาวๆมาทางพี้
คันหางมันเหลียทั้งพุ่นว่าติ
เอาหางมันก็ได้ดอกเนาะ
คล้ายๆคล้ายๆคือหางอีแข้นี่แหม
หางฟาดหางมา
เออเอาหางเอาหางก็ได้
ยาวๆฟาดจ้วงมาเลย
มาเอาหางวีมันก็ได้ดอกกันบ่
หาง
อืม
กกหางมัน
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมพ้อกันใหม่พ้อกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ